ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เหตุที่น้ำมันเยอะขนาดนี้ก็คือ เขาบอกว่ามันมีผนังกั้นน้ำมันพัง พอพังเสร็จปุ๊บน้ำที่มัน ไหลเยอะนะคะมันก็เลยมาท่วม ตัวอำเภอหล่มสักนะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวแม่น้ำป่าสักเนาะ ก็อยากจะไปเนาะแต่ว่า กลัวล้มอ่ะเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไปให้ดูว่า แม่น้ำป่าสักเป็นยังไงเนี่ยนะคะมันไหลท่วมมาไหล มาคือแม่น้ำมันล้นผนังกั้นน้ำแล้วมันผนังกั้นน้ำฝั่งนู้นนะคะมันถล่มมันก็เลยไปท่วมที่ตัว อำเภอหล่มสักทั้งหมด เนาะเนี่ย ดูสิ นี่นะคะคือ แม่น้ำป่าสักที่มันเห็นไหม มันเยอะจนมันท่วมฝั่งนู้นอะผนังกั้นน้ำฝั่งนู้นอะ มันถล่มเนาะ พอมันถล่มเสร็จปุ๊บก็คือเมืองหล่มสักก็ จมนะคะจมน้ำไปเลย ฝั่งนี้ก็ท่วมแต่ก็ไม่ได้หนักเท่าฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นคือ หนักเยอะอยู่เนาะ บรรยากาศก็คือตอนนี้ก็รออย่างเดียวเนาะ รอว่าเมื่อไหร่น้ำจะลด ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่าการรอ เพราะทำไงได้มาแล้วก็ต้องรอการระบายน้ำ ก็รอน้ำไหล ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่า จะลดแต่เขาบอกว่า คืนนี้น่าจะลดวันนี้20พรุ่งนี้21กันยาเพราะหล่มสักโดนน้ำท่วมมารอบนึงแล้วนะคะรอบที่แล้วก็โดนน้ำท่วม แล้วก็มาโดนรอบนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือฝั่งนี้ เป็นเขาเรียกว่าสวนดงตาลเนาะ เป็นตลาด ถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะลองค่อยๆลงเพราะกลัวนี่เหมือนกันแต่ตรงนี้เป็นเนินไม่ท่วมแต่ถ้าเป็นข้างล่างนี่คือเนี่ยท่วมหมดเลยข้างในนั้นก็ท่วมตามบ้านเขานั่นก็คือท่วม นี่ก็เป็นห้องน้ำด้วยว้าย น้ำก็เหม็นเหมือนกันสกปรก เนี่ยนะ เนี่ย โหดูเหอะ เนี่ย โอ้โหห้องน้ำ เนี่ยเขาก็พยายามกั้น ไม่ให้น้ำทะลักแต่มันก็ทำไงได้มันไหลลงไปแล้วอะ มันทะลักมันล้นออกมาแล้วอะแต่ผนังที่มันถล่มก็คืออยู่ฝั่งโน้นนะคะที่กำแพง แม่น้ำป่าสักที่ว่ามัน อันนั้นอะ ก็คือฝั่งโน้นเนี่ยเห็นไหมท่วม เดี๋ยวเราเดินไปดู อันนี้เขาเรียกว่าสวนดงตาลนะคะ นี่เนาะ เดินไปดูฝั่งโน้นก่อน ตรงนี้มันจะเป็นเนินสูง มันก็เลยไม่ท่วมเห็นไหมคะ น้ำมันก็ ล้นตลิ่งออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ถนนคนเดินตรงนี้ก็ โดนไปหมดละน้ำ เนี่ยเขาก็เอาอะไรมากั้นว่าไปไม่ได้ สะพานตรงนั้นนะคะ ไปหมดเลย น้ำ มาเยอะขนาดนี้ โอ้โห เนี่ยเขากั้นไว้เลย เนี่ยถ้ามันมาล้นตรงนี้ก็คือจบอะ ไปอีกอะ ตรงนี้คือสูงแล้วนะ คือสูงมากเลยอะ อันนี้น้ำมันลดได้แล้วยังคะเนี่ย
โอ้มันขึ้นไหมก็รู้เพราะเพิ่นเอาผนังกันอยู่นะมันพังนะ
มันมามันพัง อ๋อ มันพังฝั่งนู้นจิ
จ้า
อันนี้มันขึ้นไปทางนี้สิคะ
มันก็มาทางนี้นะคะ
อ๋อ มันก็เลยมาทางนี้
จ้ามาทางนี้มาหลายเที่ยวแล้วก็
โอ้โห
นะ
แล้วมันอีเพราะว่าลูกชายหนูอยู่หอพวกนี้ค่ะ หนูก็เลยมาเยี่ยมลูกชาย ย้านน้ำท่วมหอลูกชาย ลูกชายมาเรียนอยู่นี่ โอ้โห มันมาคักเดี๋ยวนะเนาะ แม่ดูสิ มันมาไม่ใช่มาธรรมดาเด้อเนี่ย โอ้ ก็ขอให้มาแค่นี้นะ อย่ามามากกว่านี้นะ นี่คือสวนดงตาลนะจ๊ะ น้ำท่วม ไม่ท่วมธรรมดาท่วมเยอะเลย เขาไม่กล้าเดินนะ กลัวล้มจ้า สภาพ อันนี้คือ สวนดงตาล หล่มสักนะคะ น้ำท่วมเนาะ ฝั่งนู้นก็เป็นตรงที่เห็นคือแม่น้ำป่าสัก แล้วน้ำมันก็ท่วมตรงสวนดงตาลอย่างเงี้ยเนาะ ดูสิมันท่วม เนี่ยแล้วมันก็เริ่มไหลมาไหลมา แต่ฝั่งนู้นก็คือเป็นฝั่งที่กำแพงนะคะ มันถล่ม มันก็เลยทะลักน้ำก็เลยทะลักเข้าไปในเมืองหล่มสัก ฝั่งนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็พอได้อยู่ แต่ฝั่งนั้นคือหนักมาก ฝั่งนี้ก็เริ่มเห็นป้าแกบอกว่า น้ำก็เริ่มเหมือนขึ้นมา ตอนแรกก็ไม่มาเยอะ อันนี้ก็คือมาเนี่ย ตรงนี้คือเป็นที่สูงแล้วเนาะ มันก็ยังมาได้อะ อันนี้เราก็มาเดินอยู่ตรง สวนดงตาลนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็เป็นถนนคนเดิน เนี่ยน้ำมาละ มาอยู่ โอ้โห ดูเหอะร้านค้นร้านค้า นี่นะคะ เนี่ยไปหมดแล้วนะ เนี่ยแล้วความ แรงของน้ำคือแรงมากแรงไม่แรงก็คือ คิดเอาว่า เนี่ย ตลาดริมน้ำไทยลม เป็นแบบนี้เลย เนี่ยตลาดริมน้ำไทยลมดูเถอะ เนี่ย มันจะ อยู่แค่นี้หรือว่ามันจะลดหรือมันจะเพิ่ม แต่ยายบอกว่ามันจะเพิ่ม ก็ต้องรอชมสถานการณ์ตอนต่อไปเนาะ เนี่ยหนึ่งบนสะพานมีคนเข้าไป แต่ก็ไม่ไปนะกลัว เขาไม่รู้เราไม่รู้ระดับความลึกของน้ำนะแล้วตรงนั้นคือเนี่ยแม่น้ำป่าสักเลยนะคะ ที่เห็นน่ะเนี่ยมันล้นออกมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เนี่ย แต่ตรงนี้มันเป็นดอนสูงมันเป็นเนินเป็นยอดเหมือนยอดเขาอ่ะมันก็เลยมา เนี่ยตรงเนี้ยติดน้ำป่าสักเลยใกล้ชิดเลย ตรงนี้เนาะ โอเค ตรงนี้ก็ให้เฝ้าระวังเขาก็เอาอะไรมากัน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงนี้เป็นสวนเด็กเล่นที่ดงตาลนะคะ ดูฝนก็จะมา โอ้ my god อะไรจะขนาดนั้น พอก่อนเถอะท่วมแล้ว สงสารชาวบ้านเขาหน่อยสิ เนี่ยลูกชายก็อยู่ตรงนี้เอง เรียนอยู่แถวนี้ด้วยอ่ะ น้ำแรงมาก เมืองหล่มสักเมืองหล่มสัก เมืองหล่มสักหมดแล้ว น้ำเอาไปหมดแล้ว ทำไมมาเยอะขนาดนี้น้ำ ดูน้ำเมืองหล่มสักนะคะ ดูนะคะ เนี่ย ดูเหอะน้ำท่วมเมืองหล่มสัก ดูนะคะเนี่ยมีคนเดิน ร้านคงร้านค้า ไปหมดเลยนะเนี่ย ดูนะคะได้ยินเสียงน้ำไหมความแรงของน้ำฝั่งนู้น ดูแรงมากเนี่ยดูสิร้านคงร้านค้าไป โอ้มีปลาด้วยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะ เดินไปที่หอ ลูกชายก่อน เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ หอลูกชายแล้วก็ จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เนี่ยอันนี้ไม่ท่วมอันนี้มา หนักโอ้ยห้องน้ำ ถุงเท้าเขาไม่ได้ใส่โอ้โหดูมันปุดปุดขึ้นมา ปุดปุด ปุดเลย ก็ไม่ค่อยอยากลุยนะ <laughs> เข้าก็ไม่ได้ตรงนี้ ตรงนั้นลึกไหมคะ ตรงนั้นลึกไหมคะ
มันก็ไม่ตกน้ำไหลถนน
ไม่ อ๋อ อืม
น้ำไหลถนนได้ไหม
เดินข้างล่างแล้วกัน เดินไป น้ำมาแล้ว กลับบ้านเหรอ อ๋อมาเอาข้าวเหรอลูก แรงไหม น้ำแรงไหมลูกตรงนั้นอะแรงไหม แม่มาตรงเนี้ย
เอามาไปบ้านเหรอ
ไม่ให้น้องอยู่นี่แหละลูกเพราะว่าไปบ้านน้องก็ไม่รู้จะไปทำอะไร อ๋อครูทำกับข้าวให้กินใช่ไหม
เอาแบบ
แล้วครูอะ
ทำคุกกี้กัน
อ๋อดีจังเลย แล้วไปยังไงเดินเหรอลูก
เพื่อนครูที่เอาของให้ตรง เนี้ย
อ๋อ
ตรงสี่แยก
ไปก่อนแม่เลยลูกแม่หนูเดินเร็วอ่ะหนูไปเลยลูก โอ้น่ารักจังเลย ไปช่วยครูดีจังเลย แม่อยากจะไปเดินบนนั้นจังเลย โหเดินทวนน้ำกัน ดูนะ โอ้โห อยู่ท่ามกลาง น้ำ นี่นะครูอพยพมาแล้ว โอเค โอ้โอ้โอ้ เดินดีๆลูก เดี๋ยวเราก็จะขอปิด คลิป น้ำท่วมหล่มสักไว้แค่นี้ก่อน